สวัสดีค่ะ ท่านกำลังรับชมวิดีโอนำเสนอผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โคลแชร์ เป็นนวัตกรรมส่งเสริมด้านพลังงานสิ่งแวดล้อมและ บี ซี จี Economy Model โดยนิสิตปริญญาเอกหลักสูตรธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นวัตกรรมของแอปพลิเคชันนี้ถูกพัฒนาโดยใช้กระบวนการ Product Planning and Development โดยเริ่มศึกษาจากเมกะเทรนด์ในปัจจุบันเกี่ยวกับ Fast Fashion และการศึกษาเรื่อง Sharing Economy เรามองหาโอกาส มองหาไอเดีย และศึกษาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า โดยการวิเคราะห์ผ่าน Persona Value Analysis จนกระทั่งพัฒนาไอเดียต่างๆ รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ โดยการประยุกต์เทคโนโลยี เอ ไอ และ Machine Learning เข้ามาเป็นฟีเจอร์ของ Product สุดท้ายเรามีการทำ Prototype เพื่อทดสอบกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ จากการศึกษาสาเหตุเบื้องลึกของ Nothing to wear problem หรือไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แล้ว ไม่รู้จะใส่อะไรดี ทั้งๆที่มีเสื้อผ้าอยู่เต็มตู้ เราพบว่าผู้ที่มีพฤติกรรมการซื้อเสื้อผ้าจำนวนมากเหล่านี้ ซื้อเสื้อผ้าเนื่องมาจากความรู้สึกที่ว่าเสื้อผ้าที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอ ประกอบกับการไม่อยากใส่เสื้อผ้าซ้ำ ซึ่งนั่นทั้งหมดเกิดมาจากการที่มีระบบการจัดการเสื้อผ้าที่มีอยู่นั้นไม่ดีเพียงพอ ไม่มีกูรูคอยแนะนำการแต่งตัวหรือการใช้เสื้อผ้าเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ และรวมไปถึงการตัดสินใจซื้อเพื่อคลายความเครียดอีกด้วย จากสาเหตุเหล่านี้ทำให้เกิดเป็นไอเดียของแอปพลิเคชัน โคลแชร์ ที่จะเป็นทั้ง เอ ไอ Closet Fashion Guru และ Shopping Therapy ได้ใน Sharing Economy ที่แพลตฟอร์มเดียวกันแห่งนี้ค่ะ สำหรับจุดเด่นแรก เอ ไอ Closet คือการจัดการตู้เสื้อผ้าของคุณผ่านปลายนิ้ว คุณสามารถสร้าง Database เสื้อผ้า พร้อมลักษณะและขนาดของเสื้อผ้าของคุณไว้ในตู้เสื้อผ้าออนไลน์ ซึ่งจะทำให้คุณสามารถจัดการเสื้อผ้าของคุณได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดให้เช่าเสื้อผ้าของคุณ หรือการนำเสื้อผ้าไปบริจาคได้ค่ะ สำหรับจุดเด่นที่สอง What to Wear แอปพลิเคชันนี้จะมีระบบ เอ ไอ คอยแนะนำเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับคุณให้ และมีการจำลองภาพลักษณ์ของคุณให้คุณพิจารณาก่อนคุณจะตัดสินใจว่าจะใส่หรือไม่ใส่ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ค่ะ สำหรับจุดเด่นที่สาม การช้อปปิ้ง คุณไม่จำเป็นจะต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่เพียงอย่างเดียว แต่คุณเองสามารถเลือกเช่าเสื้อผ้าจากตู้เสื้อผ้าของเพื่อนได้เช่นกัน ทำให้เกิดการใช้เสื้อผ้าหมุนเวียนในระบบ และลดการซื้อเสื้อผ้าใหม่ได้ ด้วยแนวคิดของแอปพลิเคชันนี้ จะกระตุ้นให้ผู้ใช้งานที่เป็นคนที่ชื่นชอบการแต่งตัว และมีทัศนคติเชิงบวกในการรักษาสิ่งแวดล้อม สามารถใช้เสื้อผ้าได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด ผ่านการจัดการของกลุ่มผู้ใช้งานกันเองค่ะ แอปพลิเคชัน โคลแชร์ คือแอปพลิเคชันสำหรับทุกคนที่จะทำให้คุณใช้เสื้อผ้าอย่างคุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยไม่ทำให้คุณสูญเสียตัวตนของการเป็นแฟชั่นนิสต้าไปค่ะ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนโครงการนี้ทั้งหมดนะคะ ขอบคุณค่ะ